สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ชวนมาเกากับเปาเจษฎา อี พี หกสิบ ครับ อี พี นี้ครับมีคนถามมาว่า เขาเคยได้ยินมาว่าเวลาซื้อหุ้นเนี่ยนะครับถ้าซื้อวิธีไหนให้ขายวิธีนั้นนะครับซื้อ concept ไหนขาย concept นั้นนะครับหรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าซื้อ time frame ไหนก็ให้ขาย time frame นั้นนะครับเขางงว่าเฮ้ยมันแปลว่าอะไร หรือบางคนแบบพอเข้าใจแหละแต่ว่ามันจำเป็นที่ต้องทำแบบนั้นไหมนะครับก็เดี๋ยวผมจะแชร์มุมมองผมให้ฟังในเรื่องนี้กันนะครับก็คืออย่างนี้ครับคำว่าซื้อแบบไหนขายแบบนั้นเนี่ยนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งโดย concept ว่าเราจะ day trade เวลาขายก็ขายแบบ day trade นะครับก็คือการเป็นการเก็งกำไรสั้นๆนะครับถ้ามันจะขึ้นต่อมันจะช่างมันนะครับอันนี้คือ day trade แต่บางคนเนี่ยเวลาซื้อหุ้นนะครับตอนแรกกะว่าจะ day trade คือเก็งกำไรสั้นนะครับแต่ว่าพอเห็นพอซื้อเสร็จปุ๊บแล้วมันวิ่งแรงๆนะครับสมมติบวกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนเริ่มมองเฮ้ย จริงๆมันทุนดีเว้ยหรือว่าเราจะ run trend ดีวะก็เลยเปลี่ยนวิธีกลายเป็นว่าตอนแรกอาจจะซื้อ day trade แต่กลายเป็นว่าเปลี่ยนเป็น run trend กลางคันนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าซื้อด้วยวิธีหนึ่งแต่เวลาขายจะขายอีกวิธีหนึ่งซึ่งวิธีนี้นะครับในมุมมองผมเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจเทคนิคจริงๆนะครับในมุมมองผมเนี่ยวิธีนี้มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องคือถ้าซื้อด้วยวิธีหนึ่งแล้วจะไปขายอีกวิธีหนึ่งสิ่งที่มันจะเกิดคืออะไรครับเคยเคยเป็นแบบที่ผมพูดกันบ้างไหมใครเคยเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะนะครับก็คือบางคนอ่ะซื้อ day trade กะว่าจะ day แหละแต่พอเห็นทุนดีเอ้ยมันวิ่งเยอะเว้ยตอนนี้ทุนดี run trend แล้วกัน ปรากฏว่าจะ run trend กลายเป็น run ทดซะส่วนใหญ่เพราะส่วนใหญ่มันก็ร่วงลงมาจนกลายเป็นว่าไม่ได้ขายเลยสักไม้โดน stop แทนที่จะได้ได้ขายกำไรสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นโดน stop loss นะครับใครเคยเป็นนะลองพิมพ์ดูนะครับก็คือผมจะบอกว่า ความเป็นจริงอะครับ เราจะซื้อแบบไหนเราควรจะขายแบบนั้นเพราะอะไรเพราะว่านะครับอันนี้ผมพูดถึงมิติที่ว่าสมมติเราจะซื้อ day trade ก็ควรจะขายแบบ day trade จะซื้อ swing trade ก็ควรจะขาย swing trade จะซื้อ run trend ก็ควรจะขาย run trend ด้วยเหตุผลที่ว่าอะไรครับด้วยเหตุผลที่ว่าตอนที่เราทำการบ้านนะครับ สมมุติว่าเราจะทำการบ้านเพื่อจะหาหุ้น run trend นะครับกับการหาการบ้านเพื่อจะเล่น day trade มันคนละ concept กันเลยนะครับถ้าเป็น day trade เนี่ยเราหาหุ้นแค่ว่าเอ้ยมันวิ่งภายในแบบเขาเรียกว่าวิ่งสักวันสองวันแล้วเลิกไม่เป็นไรจบ นะครับซึ่งถ้าเป็น day trade นะครับมันเหมือนกับบางทีหุ้นมันมีกรอบสะสมไม่ต้องใหญ่นักแค่เบรกแล้วก็พักนะครับแล้วเบรกทีนึงแล้วก็เล่น day trade ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเป็น run trend นะครับสมมติว่ามันเบรกแล้วพักแล้วเราจะเล่น run trend เนี่ยถ้าตอนนั้นอ่ะมันมันวิ่งมาไกลแล้วมันเป็นปลายเทรนแล้วแต่มันเริ่มมีสัญญาณ divergence หรือว่าอะไรก็ตามนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยพูดอย่างเงี้ยไม่เหมาะกับการ run คือเวลาทำการบ้านนะครับมันต่างกันโดยสิ้นเชิง day trade เนี่ยถ้าวิ่งวันเดียวก็คือ day trade ได้แล้วแต่ถ้าเป็น run เราอยากให้มันวิ่งไกลๆถูกไหมเราอยากได้ต้นเทรนถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเลือกหุ้นมันคนละอย่างเลยนะครับดังนั้น บางคนที่เปลี่ยนกลางทางเพราะคุณไม่ได้มองทรงหุ้นแต่คุณมองทุนคุณไง คุณมองว่าเอ้ยทุนดีงั้น run ดีกว่าดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็เลยมักจะไปอีกทางหนึ่งเสมอเพราะว่าตอนคุณเลือกที่จะเข้าหุ้น day อ่ะคุณไม่ได้เลือกหุ้นที่มันเหมาะกับ run trend มันแค่เก็งกำไรได้สั้นๆนะครับนึกออกยังดังนั้นเวลาคุณทำการบ้านแบบไหนคุณเข้าเทรดแบบไหนคุณก็ขายแบบนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะ run trend ถือยาวๆตอนทำการบ้านคุณก็ต้องมองว่าเฮ้ยไอ้หุ้นตัวนี้มันมีโอกาสที่มันจะวิ่งไกลไหมนะครับมันมี story support ไหมนะครับมันมีเรื่องของกรอบสะสมที่มันสะสมยาวนานไหมสะสมของมาสักครึ่งปีปีหนึ่งอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะ run trend ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดทำการบ้าน day trade ก็อ่ะเก็งกำไรสั้นๆก็ได้จะเล่น rebound บางครั้งก็ยังเล่นได้เลยนะครับดังนั้น concept คนละ concept ถ้าคุณเอามาปนกันเมื่อไหร่ส่วนใหญ่จะพังนะครับก็คือคุณมักจะได้ขายในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการนะครับที่ผมเจอบ่อยๆก็คือพวกสาย day ที่คิดจะ run แล้วสุดท้ายมันร่วงก็กลายเป็น stop loss ไปนะครับหรืออีกแนวคิดหนึ่งก็คือบางคน ซื้อหุ้นนะครับโดยดูกราฟแต่พอหุ้นมันกราฟพังคุณกลับเปลี่ยน concept ไปมองว่าเฮ้ยถึงแม้กราฟมันจะพังเนี่ยนะครับแต่ว่าหุ้นตัวนี้พื้นฐานดีนะปันผลก็ดีนะครับมีโครงการนู่นนี่นั่นมี story เยอะแยะมากมายนะครับไอ้อย่างเงี้ยก็คือตอนคุณซื้อคุณซื้อโดยมองกราฟสวยแปลว่าคุณซื้อเทคนิคแต่ตอนที่คุณขายเนี่ยคุณพยายามจะไปมองการขายแบบนะครับพื้นฐานคือขายแบบ วี ไอ นะไปมองว่าแบบเฮ้ยยังไม่ต้องขายหรอกเพราะว่าพื้นฐานมันยังดีอยู่มันมั่วเลยนะครับแบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อด้วยเทคนิคแปลว่าอะไร concept ของเทคนิคคือซื้อแพงขายแพงกว่า คุณซื้อตอนที่มันแพง ดังนั้นนะครับแปลว่าตอนที่คุณซื้ออ่ะคุณยอมซื้อแพงแล้วมันควรจะวิ่งขึ้น ถ้ามันวิ่งลงหรือมันกลายเป็นเทรนขาลงคือคุณต้องขาย stop loss นะครับไม่ใช่ไปถือเอาเพราะคิดว่ามันมีพื้นฐานดีนะครับเพราะถ้าเกิดคุณซื้อหุ้นเพราะพื้นฐานจริงๆคุณต้องซื้อตอนที่หุ้นมันถูกดิคือตอนที่มันกลายเป็นขาลงแล้วมันถูกกว่ามูลค่าที่คุณประเมินไว้ นึกออกไหมครับต้องหนึ่งคือเป็นขาลงสองคือถูกกว่ามูลค่าที่คุณประเมินไว้ไม่ใช่เป็นขาลงซื้อตรงไหนก็ได้นะมันต้องถูกกว่ามูลค่าที่คุณประเมินไว้เช่นสมมติหุ้นมันลงมาจากเอ่อห้าสิบบาทมันลงเลยยี่สิบห้า เหมือนเซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ความเป็นจริงอ่ะนะครับถ้าคุณประเมินค่าของมันว่าหุ้นตัวนี้มันควรจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณสักสิบแปดบาท ต่อให้มันลงจากห้าสิบมายี่สิบห้าก็ยังแพงอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อแบบพื้นฐานคุณต้องซื้อตอนถูก นะครับแล้วก็ซื้อตอนที่มันถูกกว่ามูลค่าที่คุณประเมินด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณซื้อเทคนิคคือซื้อตอนแพงแล้วก็ไปขายแพงกว่ากราฟพังเราขายกราฟเป็นขาลงเราขายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสาย วี ไอ ก็คือนะครับยิ่งลงยิ่งซื้อนะครับแล้วเวลามันลงก็คือไม่ขายถ้าคุณยังมองว่าพื้นฐานมันยังไม่เปลี่ยน เห็นความแตกต่างไหมดังนั้นเวลาซื้ออย่างหนึ่งนะครับซื้อวิธีหนึ่งซื้อ concept หนึ่งเวลาขายก็ต้องให้ concept เดียวกันนะครับถ้ามันไม่ work คุณเอาไปพัฒนาให้มันดีขึ้นในรอบต่อไปไม่ใช่มาปรับแผนกลางทางในขณะที่นะครับคุณ action ไปแล้วเพราะว่าถ้าเกิดคุณมาปรับแผนกลางทางซึ่งหลายคนชอบเรียกมันว่าการยืดหยุ่นนะครับความยืดหยุ่นเหมาะกับคนที่เก่งแล้วมีประสบการณ์แล้วพอร์ตโตอย่างต่อเนื่องแล้วคุณยืดหยุ่นได้ แต่ถ้าเกิดคุณกำลังฝึก หรือคุณยังไม่พอร์ตยังไม่โตต่อเนื่องพอร์ตยังยุบหนอพองหนออยู่นะครับแล้วคุณไปยืดหยุ่นจริงๆมันไม่ใช่ความยืดหยุ่นมันคือความไม่มีวินัย นะครับก็คือเปลี่ยนแผนกลางทางเขาเรียกเปลี่ยนม้ากลางศึกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็คือใครที่ยังเป็นอยู่ก็ลองปรับดูแล้วผมว่านะครับหลายคนน่าจะเจอลักษณะเหมือนผมก็คือเราจะเทรดดีขึ้นนะครับก็คือว่าเทรดตามแผนไปถ้ามันไม่ออกมาไม่ดีคุณค่อยๆปรับปรุงแผนในรอบต่อไปไม่ใช่ไปเปลี่ยนกลางทางนะครับไม่งั้นคุณจะไม่มีหน้าเทรดอะไรชัดเจนเลยเพราะคุณเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายครับก็คือถ้าสมมุติว่าแล้วเราซื้อ time frame หนึ่งจำเป็นต้องขาย time frame หนึ่งไหมเอ้ยโทษซื้อ time frame หนึ่งต้องขาย time frame เดิมไหมถามผมก็คือถ้าเป็นมือใหม่นะครับซื้อ time frame หนึ่งขาย time frame เดิมครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะซื้อ time frame ไหนขาย time frame นั้นอันนั้นคือถูกต้องนะครับแต่ว่าเราอาจจะมองภาพใหญ่กำกับดูว่าเทรนด์นั้นนะครับสิ่งที่เรากำลังเทรดอยู่มันตรงกับ trend trend ใหญ่หรือเปล่าอันนี้โอเคแต่ว่าซื้อ time frame หนึ่งขาย time frame หนึ่งเช่นซื้อ time frame day ขาย time frame day ซื้อหกสิบขายหกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านะครับถ้าคุณเก่งขึ้นมาแล้วนะครับบางครั้งมันสามารถเปลี่ยน time frame ได้เช่น สมมุติว่าคุณซื้อ time frame day นะครับแล้วมันวิ่งไปไกลแล้วคุณมองออกแล้วว่าตอนนี้มันวิ่งมาในเป้า time frame day เนี่ยมันถึงเป้าที่แบบเขาเรียกว่าตึงมือแล้วมีโอกาสขึ้นอีกไม่ไกลนะครับแล้วมันเริ่มมีสัญญาณขัดแย้ง หรือมันอาจจะเป็นลักษณะแบบเฮ้ยเซ็ตกำลังจะเสียทรงมันกำลังจะพังแล้ว เรารู้แหละว่าตัวนี้มันยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่า ขาขึ้นมันเริ่มตึงมือแล้วมันมีโอกาสที่จะลงแล้วอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะบางทีสมมติเราซื้อ time frame day ตอนขายเราอาจจะแบบขยับมันนิดนึงมาขาย time frame หกสิบก็ได้ ก็คือขยับให้มันเร็วขึ้นนิดนึงเพราะว่าเรามองแล้วว่ามันขึ้นมาตึงมือแล้ว แต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยซื้อปุ๊บ time frame day แต่เวลาจะขายขึ้นมาหน่อยนึงขายตาม time frame หกสิบมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเราขายหมูนะครับบ่อยๆแล้วมันก็ขึ้นต่อเพราะว่าคุณคล่อม time frame นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเคลียร์สำหรับคนที่สงสัยว่าซื้อแบบไหนขายแบบนั้นมันควรจะควรจะเป็นยังไงมันใช่ไหมนะครับแล้วก็มันหมายความว่าอะไรนะครับส่วนประเด็นในอังคารหน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนะครับก็โปรดติดตามหรือถ้าเกิดอยากให้ผมเกาประเด็นไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้แล้วเจอกันสวัสดีครับ